สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อน้องเอนจิน และนี่คือเพื่อนสนิทของผมเอง
สวัสดีค่ะ น้องเอ็งเจิลค่ะ
เอ๊ะแองเจิล เธอว่าพักนี้โรงเรียนของเราดูขยะเยอะขึ้นบ้างไหม
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ห้องเรียนเราก็ขยะเยอะมากเลย
อืม ใช่ เพื่อนๆที่เป็นเวรทำความสะอาดก็บ่นว่าขยะเยอะทุกวันเลยนะ
งั้นเรามาลองคิดหาวิธีแก้ปัญหาขยะในโรงเรียนเราดูกันเถอะ
ได้สิ เพื่อนๆมาช่วยเอนจินแก้ปัญหานี้ด้วยกันนะ คุณครูเคยบอกว่าหากเจอปัญหาให้เรานำกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาช่วยแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการได้
แล้วกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมคืออะไรหรอ
กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เป็นขั้นตอนที่นำมาใช้เพื่อช่วยแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ โดยอาศัยการบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เน้นการนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริง กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ประกอบด้วย หก ขั้นตอน ดังนี้ การระบุปัญหาหรือความต้องการ การรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา การออกแบบวิธีการแก้ปัญหา การวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน การนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน ขั้นตอนที่หนึ่ง การระบุปัญหาหรือความต้องการ เป็นการทำความเข้าใจปัญหาหรือความต้องการ โดยการวิเคราะห์เงื่อนไขหรือข้อจำกัดของสถานการณ์ปัญหา เพื่อกำหนดขอบเขตของปัญหา ขั้นตอนที่สอง การรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการแก้ปัญหา และประเมินความเป็นไปได้ ข้อดี และข้อจำกัดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ขั้นตอนที่สาม การออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เป็นการประยุกต์ใช้ข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง เพื่อการออกแบบชิ้นงาน หรือวิธีการในการแก้ปัญหา โดยคำนึงถึงทรัพยากร ข้อจำกัด และเงื่อนไขตามสถานการณ์ที่กำหนด ขั้นตอนที่สี่ การวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา เป็นการกำหนดลำดับขั้นตอนของการสร้างชิ้นงานหรือวิธีการ แล้วลงมือสร้างชิ้นงานหรือพัฒนาวิธีการเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ ห้า ทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน เป็นการทดสอบและประเมินการใช้งานของชิ้นงาน หรือวิธีการ โดยผลที่ได้อาจนำมาใช้ในการปรับปรุง และพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมที่สุด ขั้นตอนที่ หก การนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน เป็นการนำเสนอแนวคิด และขั้นตอนการแก้ปัญหาของการสร้างชิ้นงาน หรือการพัฒนาวิธีการ ให้ผู้อื่นได้เข้าใจ และได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อเป็นการพัฒนาต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้ทราบถึงกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมทั้ง หก ขั้นตอนแล้ว เอนจินอยากให้เพื่อนๆ มาช่วยแก้ปัญหากันด้วยนะครับ